สวัสดีครับช่างโซดาแฟมิลี่มาแล้วครับ นี่แหละครับมองนี่นี่ น้ำเครื่องโตยนะครับผมซักใบไว้อยู่พุ่น มองนี่ก็ดีไถดำนะครับนี่ ไถดำว่าไถหมดครับเอาระว่างนี่แหละครับรถไถแล่นไป นี่ผมไถแล้วว่าหัน อู้หน่อยยาวฮอดพุ่น นี่ มื้อนี้ก็มา4 คนเดียวแล้วครับ ทีมเก่าว่านนี่แหละครับนี่ อันนี้ก็ไถบ่เขาเด้อครับทรายนี่โอ้สุดยอดเลยครับ บางพุ่นก็เป็น เขาเจ้าขุดเป็นสาเด้อครับ เลิกครับท่วมหัวครับลงไปบ่ได้ เดี๋ยวผมก็สิไปไถนาก่อนเนาะครับเนาะบัดนี้ หมู่นั่นก็ดำแล้วแล้วครับ ดำแล้วแล้วว่างอะไรนี่พอดีได้ภาพนี้เพิ่นดำต่อ ตกกากับพันเดียวเดียวเครื่องให้มื้อนี้ก็อาจจะแล้ว เอาผมไปไถนาก่อนครับ นี่ครับ ไถอ้อมนี่ละ โอ้ปวดมือ เช้านี่ก็บ่ได้ถ่ายนะครับก็ถ่ายตอนเล่นกับกระรอกครับ มันก็เล่นปล่อยมันไว้ก็อยู่ต้นมะนาวแหละครับบ่ไปไสบ่หนี เพิ่นกำลังหัดปีนกกไม้นะครับกำลังเก่งตอนนี้พอเราไถอยู่ ให้เรานำทางให้ก่อนนะครับผมยังไปได้ เบิ่งบรรยากาศรอบๆด้วยครับนี่พุ่น เอาก็เขียวแล้วครับมองนี้อาจจะบ่เกิดครับมองเทียน เป็นแปลนอยู่นั่นพอดี กีตาร์ออกมากับเมียแล้วครับนี่ตอนนี้เขาเจ้าก็ดำ มองไหนมีน้ำมองนั้นนะครับ คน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 ดำไปเด้อครับนี่เอา ตอนนี้ผมก็ ลงไปไถนาก่อน เดี๋ยวเอาไว้ได้จะคลิปก่อนนะครับเนาะ น้ำบ่พอน้ำบ่ได้ขาดเขาก็เติมนะครับเติมน้ำ ปล่อยน้ำใส่หน้าให้ปล่อยหน้าด้วยครับนี่ บอกก็บอกบ่ท่องนะครับเพียงใดหรอกครับมื้อนี้ ลุกแตะเช้าเด้อครับมื้อเช้านี่พาการ์ตูน ไปตูนที่ไปวัดไปเที่ยวว่าซั่น เพิ่นไปได้ยินมาว่าแต่ไสบุครับว่าสิได้ไปเขาสวนกวางว่าซั่น บัดทักไปถามครูแท้ๆไปวัดจุฬานะครับเนาะอยู่บ้าน64นี่ใกล้ๆนี่แหละครับ เอากะสิลงคาดเนาะจักหน่อยนี่แล้วไถนี่แล้วก่อน แล้วลงไปไถซอยพ่อจะเข้า นี่ครับเราไถอยู่ แล้วเราไถจักหน่อยก่อนครับจังลงไปก็ได้ดอก บ่ได้เมียงนี่ครับนี่ นี่ ครับโอ้ทุ่งพุ่นก็เขียวหมดแล้วครับฮอดยามดำนาก็ดำเนาะครับยามเกี่ยวก็เกี่ยว แต่ว่าข้าวดำนี่ง่ายอย่างหนึ่งนะครับบ่มีหญ้าเนาะครับเนาะข้าวดำนี่ดำแล้วแล้วเลยข้าวหว่านนี่ ข้าวหว่านนี่ ข้าวหยอดนี่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าบ่แล้วครับ ซ้ำบ่หนำหญ้าบ่ตายก็ได้ไปรกอีกครับโอ้หลายเรื่องหลายราวครับ น้ำก็สิได้สูบใส่อีกครับยามมันใหญ่มาครับ เอาครับคลิปนี้ผมก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะก็ฝาก ไว้นะครับเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณานะครับก็ขอบคุณ FC นะครับที่ เขามาติดตามเขามาเบิ่งคลิปให้ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ก็มาเรื่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆก็ออกไปเรื่อยๆครับจักเป็นหยังผมก็บ่เข้าใจคือกันเนาะครับเนาะ นะครับคลิปนี้ผมไปก่อนครับฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ ไปแล้ว